สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับใหม่อีกแล้วค่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะมากันแบบเร็วๆ แต่บอกเลยว่าวันนี้สวยแน่นอนค่ะ ข้างหลังของใหม่นั้นนะคะ วันนี้มองไปเลยค่ะว่าเราจะมีแต่รถเครนนะคะ รถเครนของเรานะคะ มีทั้งหมดตอนนี้เลยพูดเลยว่ามีทั้งหมด ห้า รายการค่ะ แต่ละรายการเดี๋ยวจะพาไปชมแบบใกล้ๆนะคะ ว่าแต่ละรายการนั้นมีอะไรบ้างนะคะ อ่ะไปค่ะไปชมกัน เริ่มต้นกันที่รายการแรกเลยนะคะ ตัวนี้คือน้อง Tadano ค่ะ น้อง Tadano นะคะ ตัวนี้จะเป็น จี อาร์ สองห้าศูนย์ เอ็น หนึ่ง ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ มองหารถเครนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เรามีให้เลือกสรรมากมายเลยนะคะ มีมีตั้งแต่ไซส์จริงๆ มีตั้งแต่ สิบสอง ตันนะ ซึ่งกระซิบก่อนเลยว่าจะเข้ามาที่ประเทศไทยนะคะ เยือนสหเครนนะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งอันนี้หลังไมค์ได้นะคะว่า เอ้ย มีสภาพเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามเข้ามาได้ แต่เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันก่อนนะคะ ตัวนี้เหยียบถึงไทยแลนด์แล้วนะคะ ก็คือเป็นตัวที่ จี อาร์ สองห้าศูนย์ เอ็น หนึ่ง ค่ะ อ่า อย่างที่เคยพูดไปแล้วว่าอันนี้นะคะ เป็นใบเกิดของรถเครนนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะก็จะเกิดกันที่วันเอ่อเดือนนะคะ เดือนธันวานะคะ สิบสอง ค่ะ แล้วก็ปีนะคะ สองพันหก ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็น จี อาร์ สองห้าศูนย์ เอ็น หนึ่ง ปีค่อนข้างสูงนะคะอ่าแล้วก็ตัวนี้อย่างที่พูดไปก็คือเขามีทำไมคะขา ขาไขว้ค่ะ แล้วก็บอกแล้วว่าเราเลือกรถมาเนี่ยดีแน่นอนสำหรับลูกค้าสหเครนทุกท่านนะคะ ก็คือเขามาพร้อมกับจิ๊บนั่นเองค่ะ แล้วก็ไปดูคันต่อไปกันดีกว่าค่ะ ก็อันนี้นะคะเอ่อมีครบคันเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบสีของเรานะคะ เปลี่ยนได้ก็มีค่าใช้จ่ายนะคะอ่ะและนี่ค่ะมาดูคันที่สองใครไม่ถูกโฉลกกับสีเหลือง เรามาดูกันที่สีน้ำเงินค่ะ หรือว่าจะเป็นสีฟ้าก็ได้นะคะ <laughs> มาค่ะมาดูใกล้ๆค่ะ ตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น จี อาร์ สองห้าศูนย์ เอ็น หนึ่ง เช่นกันค่ะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ ปีก็จะใหม่ขึ้นมานิดนึง ก็คือปี สองพันเจ็ด ค่ะ แต่ถ้าดูดีๆแล้วก็คือเดือนเอ่อเดือนหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนั้นก็ห่างกันแค่เป็นพี่เป็นน้องกันแค่คลอดออกมาเร็วกว่าแค่ไม่กี่เดือนนะคะ เดือนเดียวเท่านั้นเอง โอเคนะคะอ่ะแต่ว่าบอกเลยว่าคันนี้สวยนะ สวยตรงไหน อย่างแรกเลยนะคะก็คือยางค่ะ ยางของเราดีค่ะ Bridgestone นะคะสี่เส้นนี้
Wow.
ยังสวยอยู่นะคะ แล้วก็ซื้อเครนวันนี้แถมฟรีบันไดค่ะ <laughs> อันนี้นะคะบันไดมาจากญี่ปุ่นด้วยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ตัวนี้เหมือนเดิมเลย ตัวนี้ก็คือขาไขว้เนาะ ขาไขว้นะคะ ก็อย่างที่พูดไปแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบสี ก็เปลี่ยนสีได้นะคะ เรามีโรงทำสีแบบได้มาตรฐานนะคะ ไอ โซ ด้วยนะคะ อันนี้เรื่องจริง <laughs> อยากได้สีอะไรบอกสีชมพูเคยทำนะคะ ลูกค้าบอกให้ทำสีชมพูเราก็ทำให้ อ่า สีบานเย็นถูกต้องค่ะ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปนะคะ เอ่อ คันนี้นะคะ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีก ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ดูเผินๆ อ่ะ เหมือนจะเป็น ห้าสิบ ตันไม่ใช่นะคะ วันนี้เราพามานำเสนอเป็นตัว หกสิบ ตันนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ เพจของเขาก็คือ จี อาร์ หกร้อย เอ็น หนึ่ง ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็คือปีอยู่ประมาณปี สองพันเจ็ด นะคะ แล้วก็ตัว หกสิบ ตันนะคะ มีความใกล้เคียงกับ ห้าสิบ ตันค่ะ แต่พิเศษกว่าคือ บูมยาวกว่าค่ะ แล้วก็เอ่อ หกสิบ ตันของเราก็จะเป็นขาตรงนะคะ ซึ่งความแตกต่างระหว่างขาตรงกับขาไขว้นะคะ ก็มีความแตกต่างนะคะ ลูกค้าบางท่านอาจจะชอบขาไขว้มากกว่า แต่ขาตรงก็มีความนิยมเหมือนกันนะคะ คือก็ใช้งานใน ในแต่ละลักษณะไม่เหมือนกันค่ะ มีความ ความแตกต่างนะคะ คือขาไขว้ก็อาจจะเข้าที่แคบได้ดีกว่า แต่ขาตรงในกรณีที่ลูกค้าไปยกของแบบว่ามันไม่สามารถจะกางขาออกไปได้พร้อมๆกันนะคะ ขาตรงเนี่ยสามารถจะใช้งานได้ดีกว่านะคะ ป่ะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสภาพของตัว ตัวรถเครน หกสิบ ตันของเรานะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็บอกเลยว่ามีจิ๊บด้วยนะคะ แล้วก็สีนะคะเป็นออกแนวเขาเรียกว่า metallic นะคะ <laughs> metallic metallic ก็แบบเท่ค่ะ ใครเคยดูแบบคิดว่าญี่ปุ่นเนี่ยทำรถสวยตรงไหนรู้ป่ะ คือสีเนี่ยต้องได้ inspiration นะคะ แรงบันดาลใจมาจากกันดั้มค่ะ อันนี้ อันนี้ลอง ลอง เอ่อ แค่ แค่ใหม่คิดเองคนเดียวนะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าใหม่คิดว่าคือสีรถเคนะคะ บอกเลยว่าสวยทุกคันเลยอ่ะ คือแบบ เอ้ย คิดได้ไงผสมสีแบบนี้ออกมาให้มันเข้ากันนะคะ เนี่ย ดูอย่างตัวนี้สิคะ เหมือนเราดูหนังกันเลยค่ะ Transformer ก็ว่าได้นะคะ แล้วพูดเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดา เพราะเขามีรอกพิเศษเพิ่มมาด้วยนะคะ คือเขาจะมีรอก ยี่สิบห้า ตัน แล้วก็จะมีรอกใหญ่นะคะ รอกใหญ่ก็น่าจะ หกสิบ ตัน หรือเออเล็กเล็กกว่านั้นค่ะ ต้องเล็กกว่านั้น เดี๋ยวขอดูหน่อย ขอดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ ว่าจะบอกหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวไปเช็คแต่ว่าอันนี้เป็นรอกใหญ่ของ หกสิบ ตันค่ะ อืม แล้วก็ที่ติดอยู่ปลายบูมก็คือจะเป็นตัว ยี่สิบห้า ตันนะคะ อ่ะ รถเรายังไม่หมดเท่านี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันต่อค่ะ ไป มาต่อกันเลยนะคะ ก็ตอนนี้เราก็จะมาดูคันต่อไปนะคะ นั่นก็คือ น้องคาโต้ค่ะ ตัวนี้ก็คือมีการรีวิวไปแล้ว แต่ว่าวันนี้นะคะก็อย่างที่บอกว่าคันนี้ ดีแน่นอนเป็นคาโต้นะคะ ตัวเดียวในหมู่ทาดาโน่ทั้งหมด เพราะเราต้องมีญี่ปุ่นทั้งสองค่ายนะคะ เพื่อให้ลูกค้ามาเลือกสรรนั่นเองค่ะ มาที่สหเครนก็บอกเลยว่าเรามีรถให้เลือกมากมายเลยนะคะ หลายคันหลายรายการนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ อย่างที่เคยพูดไปในรีวิวแล้วนะคะ คาโต้มีความดีมากมายเลยนะคะ อยากให้ย้อนดูรีวิวของเราด้วยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ปีเขานะคะสูงมากเลยทีเดียว นั่นก็คือปี สองพันแปด ค่ะอ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือ เค อาร์ สองห้า เอช วี เจ็ด นั่นเองนะคะ ลูกค้าก็อย่างที่เคยพูดไปแล้วตัวนี้เป็นขาตรงนะคะ ขา H นะคะตัวนี้ แล้วก็สภาพยางดีค่ะสวยนะคะ สีก็สวยสีออกเป็นเมทัลลิกเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นโทนเทาๆนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าไม่ชอบสีก็เปลี่ยนสีกันได้ค่ะ อ่ะต่อมาเรามาดูคันต่อไปยังไม่หมดนะยังไม่หมด แต่ละคันนะคะคือเราก็จะมีความพิเศษที่มันมาไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นคันนี้เขาก็จะมีแบบแถมแผ่นรองขามาเพราะขาตรงเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องเสริมแผ่นขานะคะ หรือมีแผ่นรองเพิ่มเนาะทางญี่ปุ่นเขาก็จะมีการให้มาอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือแต่ละคันเราจะไม่เอาอะไรออกไปโดยทั้งสิ้นนะคะ เราก็จะแถมให้ลูกค้าไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อย่างคันนี้อย่างที่เคยบอกไปนะคะ จะมีแผ่นแผ่นเหล็กด้วยนะคะ ไม่ใช่แผ่นอลูมิเนียมนะคะ มันจะเป็นแผ่นเหล็กนะคะ เหล็กตันนะคะ หนักมากนะคะ ขายก็ได้ <laughs> ไม่ใช้ก็เอาไปขายนะคะ แต่ไม่ขายดีกว่าค่ะ ไม่ขาย เพราะว่าดีนะ ดียังไงต้องไปดูในคลิปนะคะอ่ะมาค่ะ มาคันต่อไป คันนี้นะคะก็คือ ทาดาโน่สีน้ำเงิน อ่าสีน้ำเงิน ตัวนี้นะคะจะเป็น จี อาร์ สองห้าศูนย์ เอ็น หนึ่ง ค่ะ ยี่สิบห้า ตันนะคะ บ้านไหนนะคะ ร้านไหนหรือว่าบริษัทเช่าเครนที่ไหนขาดแคลนเครนอยู่นะคะ เอ่อต้องการเครนสภาพดีไม่มีรอยรั่วซึม จอดมาไม่นานเท่าไหร่ แต่ก็ยังไม่มีรอยหยดเลยนะคะ ยังไม่มีน้ำมันหยดเลย เราก็ถือว่ารถนะคะ พร้อมไปทำงานนะคะ ตัวนี้ก็ปี สองพันแปด ค่ะ ยืนคู่กันอยู่นี่คือเกิดมาสูสีกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นเพื่อนกันเลยก็ว่าได้นะคะ ชอบสไตล์ไหนบอกใหม่มาได้เลยนะคะ หรือว่าเอ่ออยากจะโทรมาสอบถามรายละเอียดอื่นๆ รถอื่นๆ หรือแบบรถไซส์ใหญ่กว่านี้มีไหม อย่างนี้นะคะ อยากได้รถไซส์ใหญ่กว่านี้ มีไหมก็โทรมาถามใหม่นะคะ ที่เบอร์โทรของใหม่นะคะ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก สี่ เก้า ห้า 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 ค่ะ หรือว่าโทรเซลล์ท่านอื่นๆก็ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะรีวิวเฉพาะเครน เราก็จะมีเครนเติมให้ร้านนะคะ ตลอดเวลาลูกค้าเข้ามาก็จะเจอเครนใหม่ๆของเรานะคะ บอกเลยว่ามีให้เลือกเยอะมากนะคะ หรือถ้าไม่ถูกใจมีราคาบอกได้เลยว่ามีราคาเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถสรรหากันให้ได้นะคะ เออโอเค ก่อนจากกันไปวันนี้บอกเลยว่าซื้อแข่งกับเรา หนึ่ง จะได้อะไรบ้างนะคะ ก็คือแถม training นะคะ training แบบละเอียดนะคะ ก็คือมีวิธีการสอนต่อจิ๊บทุกอย่างนะคะ แล้วก็ลง detail นะคะ ไม่เข้าใจมีปัญหาหน้างานโทรมาค่ะ ยินดีรับสายนะคะ แล้วก็ลูกค้าต้องการสั่งอะไรอ่ะเพราะว่าเรานะคะ sahacrane บริษัทแม่ของเรานะคะ sahacrane เซอร์วิสเปิดให้เช่านะคะ บริการมา สามสิบ ปีนะคะ ก็มีความเชี่ยวชาญและชำนาญการเรื่องรถเครนเป็นอย่างดีนะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษางานยกด้วยนะคะ หรือบางทีลูกค้าอาจจะแบบ เอ้ย ฉันยังไม่เคยมีเครนเลย ซื้อเครนได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ซื้อได้นะคะ เรายินดีสอนด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะสอนสั้นสอนยาวนี้ต้องมาคุยกันนอกรอบอีกทีนึงนะคะ แล้วก็แถมฟรีนะคะ การเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ หกร้อย ชั่วโมงแรกนะคะ ก่อนออกจากร้านเราไป เราก็เปลี่ยน อ่า เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะอ่ามีเรื่องจัดไฟแนนซ์ใช่ค่ะ บริการจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าทั้งบุคคลธรรมดา แล้วก็นิติบุคคลนะคะ โทรสอบถามได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ และก็เราอยู่ตรงไหนคะ ลืมแจ้งไปเลยค่ะ เราอยู่ที่ sahacrane อ๊อกชั่นนะคะ กมห้าสิบสี่ ค่ะ ฝั่งขาเข้าชลบุรีนะคะ มาไม่ถูกก็โทรมานะคะ และก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพจของเรานะคะ sahacrane machinery ค่ะ หรือติดตามเราได้ที่ Facebook นะคะ ได้เลยค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย
Sahacrane Machinery.